ค่ะ หลังจาก หาย
ศีรษะ
หายไปนาน วันนี้กลับมาด้วย
ศีรษะหนุมานครับ
ศีรษะหนุมาน
ครับตอนนี้ก็ กำลังเขียนเขียนสีเขียนลวดลายอยู่ อ่าขณะนี้กำลังทำไฮไลท์ การไฮไลท์คือทำให้ เป็นสีโปร่งอย่างเงี้ย เป็นสีโปร่ง เพื่อจะได้ใส่ใส่ลาย ใส่สีอื่นลงไปนะ โดยการใช้น้ำธรรมดาเนี่ยนะ ใช้ผู้การสะอาดเช็ด เช็ดขอบตรงที่เราต้องการจะเป็นไฮไลท์ มันจะขาวๆเห็นไหม
อืม มันจะจางลงสีสีเขียวมันจะจางลงสวย
เออมันจะจางลงใช่ทำทำให้เป็นไฮไลท์ นะ ไฮไลท์ก็จะทำรอบเลย ตามเส้นเส้นพลายเนี่ยฮะ
เอาแค่นี้ก่อนเราลูกน้องรบกวน
เพราะบริเวณตรงนี้ฮะจะใช้ สีทองหรือสีเหลืองเหลืองอ่อนนะฮะ ซ้ำตรงที่เราทำเป็นไฮไลท์ไว้แล้วก็จะจะแต้มด้วย จุดไข่ปลาตลอดเส้นพลาย
เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีว่าเสร็จแล้วจะสวยขนาดไหน
จะเป็นแบบไหนนะฮะ
เอาละค่ะ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนไว้ติดตามต่อตอนต่อไป สวยงามมาก สวยจริงๆ
นะ แล้วพอเอาสีอื่นแต้มเข้าไปแล้วมันก็จะขึ้นสวย โอเคมันจะเป็นงานที่ ค่อนข้างต้องใช้เวลานะครับค่อยต้องใจเย็นค่อยๆเวลาการเขียนหน้าเนี่ย เราจะไม่สะบัดปลายพู่กัน เราจะเราจะนิ่ง ใช้ความนิ่งนะเราจะไม่มีการสะบัด นะครับ